งานกิจกรรมของสถานเอกอัครทูตสถานกงสุลใหญ่เนี่ยที่หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของการจัดงานเทศกาลไทยในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลกนะครับ
กิจกรรมแบบไหนที่ถึงจะ ได้รับความสนใจจากครอบครัวแล้วก็เด็กๆ ไม่ยากเกินไปและก็ไม่น่าเบื่อเกินไป ให้เขาสามารถ จับต้องวัฒนธรรมไทยได้ แล้วก็เรียนรู้มุมมองต่างๆของมันได้ค่ะ
ละครไทยเนี่ยแหละเป็นสื่อที่จะทำให้คนญี่ปุ่นนะคะรู้จักเพลงไทยมากขึ้นนะ
ความนิยมไทยเนี่ยมีประโยชน์โดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะครับคือการส่งเสริมความนิยมไทยในต่างประเทศเนี่ยนะครับไม่ใช่มีผลต่อเพียงภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ความภาคภูมิใจ เกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยความเป็นไทยเท่านั้นนะครับคนรู้จักประเทศไทยผ่านภาพยนตร์นะครับผ่านละครผ่านซีรีส์ต่างๆของไทย แล้วตัดสินใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมีเป็นจำนวนมากนะครับ
นักการทูต The Series เสาร์หน้าเวลา 1 ทุ่มตรง ช่อง MFA Thailand Channel